ต่อมาครับผมเราก็จะนำเนื้อที่เราแยกได้จากขาเสี้ยวหลังวัวเมื่อกี้นี้นะครับสักครู่นี้ นำมาแยกเป็นแต่ละชิ้นส่วนกันต่อนั่นเอง โดยที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นท้องทั้งแผ่นเลยนะครับที่เราเอามาแยกก็จะประกอบไปด้วยเนื้อแฟรงค์สเต็กหรือว่าใบบัวนะครับเนื้อชายท้องหรือว่าเนื้อบาแวกครับ แล้วก็จะมีเนื้อของเนื้อพื้นท้องนั่นเองนะครับผมอีกส่วนหนึ่ง ขั้นตอนแรกเลยคือเราก็จะ นำผังผืดออกจากมัดกล้ามเนื้อแต่ละแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นออกนะครับผม เพื่อที่เวลาเรานำไปทำอาหารเนี่ยก็จะได้ไม่เหนียวนั่นเอง แยกเอาส่วนของเนื้อแดงออกมานะครับที่เชื่อมต่อกับกระบังลมในส่วนของเสี้ยวหน้า นั้นก็นำผังผืดที่หุ้มเนื้อแฟรงค์สเต็กออก นะครับ ตัดแต่งไขมันส่วนเกิน ให้เห็นมัดกล้ามเนื้อชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆใช้มีดกรีดเข้าไประหว่างชั้นกล้ามเนื้อกับไขมัน เพื่อแยกเนื้อแฟรงค์สเต็กออกนั่นเองครับ ก็จะได้เนื้อแฟรงค์สเต็กมาเราก็จะนำมาแต่งไขมัน ที่เป็นไขมันหุ้ม ชิ้นส่วนนี้เนี่ยออกนะครับไม่ให้มีไขมันส่วนเกิน ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยที่เราจะนำไปย่างทั้งแผ่นเลยนะครับผมเนื้อก็จะมีไขมันแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อนี่ค่อนข้างเยอะ ครับผม ก็จะทำให้ เนื้อเวลาย่างเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำหรือจะนำไปขึ้นรูปเป็นเนื้อก้อนกลมแล้วก็สไลด์ออกมา ก็ อร่อยเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับเราก็จะนำไขมันที่หุ้มอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นไขมันที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาไขมันออกมันก็จะทำให้เราเห็นชิ้นของกล้ามเนื้อชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเราก็จะใช้มีดกรีดเข้าไประหว่างมัดกล้ามเนื้อกับชั้นไขมันเพื่อที่จะแยกเนื้อชายท้องออกต่อนั่นเองครับ ไขมันค่อนข้างหนาเลยทีเดียว ครับผม เมื่อเรากรีดไปเรื่อยๆเนื้อก็จะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ครับเรียกว่าเนื้อชายท้องเราก็จะต้องนำมาแต่งเอาไขมัน ออกจากกล้ามเนื้อ ให้เหลือเป็น เนื้อที่มีไขมันไม่เยอะเกินไปนะครับ ตัวเนื้อชายท้องนี่ก็ เหมาะกับเมนูปิ้งย่างนำไปหั่นเป็นชิ้นสเต็กย่างจะเหมาะมากๆอีกสไตล์หนึ่งที่กำลังนิยมกันมากๆเลยก็คือการนำไปขึ้นรูปเป็นก้อนแล้วก็สไลด์หนาเพื่อประกอบเป็นเมนูยากินิคุนั่นเองครับ ค่อยๆแยกไขมันออกจากมัดกล้ามเนื้อทีละชั้นทีละชั้นนะครับผม นำกระดูกซี่โครงที่ติดมานะครับผมออกจากมัดกล้ามเนื้อ โดยการแบ่งเสี้ยวหน้าเสี้ยวหลังเนี่ยนะครับเราก็จะแบ่งกันที่ซี่โครงซี่ที่สิบสองและสิบสามนะฮะ ค่อยๆนำกระดูกซี่โครงที่ติดมาออก แล้วก็จะเห็นได้ว่าเป็นซี่โครงซี่ที่สิบสามและสิบสี่ที่ติดมากับขาหลังนะครับ ตรงนี้ที่เหลืออยู่กับมัดกล้ามเนื้อชิ้นนี้ก็จะเป็น เนื้อพื้นท้องนั่นเองครับ พื้นท้องนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนกับเสือร้องไห้ในส่วนของขาหน้าที่เชื่อมต่อมาสู่ขาหลัง ตรงนี้ก็จะเหมาะมากๆกับเมนูปิ้งย่าง แต่ เราก็จะต้องแต่งไขมันออก ให้เหลือไขมันที่เหมาะสมกับตัวกล้ามเนื้อ เวลานำไปประกอบอาหารก็จะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไปนั่นเองครับ และในส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อแดงนั่นเองครับ ค่อยๆแต่งไขมันออก แยกไขมันให้เหลือเป็นเนื้อล้วนนะครับผม นำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยทั้งผัดกะเพรา เนื้อหมัก หรือนำไปทำแกงเนื้อ ตรงนี้ก็ ใช้ได้เช่นเดียวกันเลยครับผม ถัดมาเราก็จะนำเนื้อสันนอกออกจากกระดูกสันหลังตรงนี้นั่นเองครับ โดยลักษณะของสันนอกเนี่ยก็จะคล้ายกันกับการที่เรานำริบอายออกในตอนแรกเลย ก็คือการ แบ่งกระดูกทั้งสองฝั่งออกจากตัวมัดกล้ามเนื้อ ก็จะเป็นทั้งกระดูกซี่โครง แล้วก็เป็นกระดูกสันหลัง ที่ติดอยู่กับมัดกล้ามเนื้อนะครับ ที่เป็นรูปตัว L เราก็จะต้องค่อยๆใช้มีดกรีดเข้าไประหว่างมัดกล้ามเนื้อกับกระดูกนะครับผม ในส่วนของเนื้อสันนอกเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักกันดีเลยครับผมใน กลุ่มของสเต็กนั่นเองนะครับผม แต่ในส่วนนี้ที่แตกต่างกันกับริบอายก็คือเราจะได้เนื้อร่องซี่โครงที่ไม่เป็นชิ้นสวยงาม จะมีลักษณะที่เป็นเหมือนกับเศษเนื้อ เศษเนื้อที่ติดกับกระดูกซะมากกว่า หลักๆของส่วนนี้ที่เราได้เลยก็คือจะเป็นเนื้อสันนอกครับ ตัดแต่งไขมันส่วนเกินออก จะเห็นได้ว่ามีไขมันที่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับผม การนำไขมันออกในตรงนี้เวลานำไปย่างเป็นชิ้นสเต็กเนี่ยก็จะทำให้ไม่มีไขมันจนเยอะเกินไปจนทานแล้วรู้สึกเลี่ยนนั่นเองครับ และส่วนนี้ก็คือสันในครับ เป็นเนื้อที่ติดกับเนื้อสันนอกที่เราออกตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับผมเราก็จะนำเอามาแต่งไขมันที่ติดกับมัดกล้ามเนื้อสันในตรงนี้ออกหลังจากที่เรานำไขมันออก เอาผังผืดที่หุ้มชิ้นส่วนนี้ออกจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นส่วนนี้ก็จะนำไปตัดเป็นสเต็กนั่นเองครับ เนื้อสันในเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อที่นุ่มที่สุดในตัววัวเลย มีมูลค่าค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเนื้อสันในตรงนี้ วัวหนึ่งตัวมีเนื้อสันในเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคนที่ทานเนื้อที่ลีนมีไขมันที่น้อยนะครับ แต่ต้องการความนุ่มด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เหมาะมากๆเลยครับ ถัดมาเป็นสันสะโพกครับผม เนื้อสันสะโพกก็จะมีด้วยกันสามมัดกล้ามเนื้อเลยทีเดียว นั่นก็คือเนื้อพิคันย่าที่เราแกะออกมาแล้วตรงนี้นะครับ เราก็จะนำมาตัดสเต็ก สำหรับพิคันย่าก็เป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันนะครับผมในเมนูที่เป็นสเต็กพิคันย่านั่นเองครับ แต่งไขมันที่หุ้มกล้ามเนื้อออกนะครับ โดยที่พิคันย่าเนี่ยเราก็จะนิยมให้มีไขมันหุ้มไว้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวเซอร์ลอยหรือสันสะโพกนั่นเองครับ และเป็นหางของสันสะโพก ตัวหางนี่เราก็จะแต่งให้เหลือมันน้อยนะครับ ไม่เหมือนกับพีคันย่า ในลักษณะของตัวหางสันสะโพกก็จะเหมาะมากเลยที่จะเอาไปขึ้นรูปนะครับผม แล้วก็สไลด์กินเป็นสไตล์ยากินิคุนะครับผมปิ้งย่าง ตรงนี้ก็จะเหมาะมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นเนื้อสะโพกในหรือว่าเนื้อพับในนะครับผม เราก็จะตัดแต่งเนื้อที่มีสีคล้ำเนี่ยออกจากมัดกล้ามเนื้อนั่นเองครับ ถัดมาก็เป็นลูกมะพร้าวนะครับ แต่งไขมันผิวๆออกนิดหน่อย ตามด้วยเนื้อสะโพกนอกหรือว่าเนื้อพับนอกนะครับ ซึ่งในชิ้นส่วนนี้เนี่ยสามารถแบ่งเป็นสองชิ้นส่วนด้วยกันได้เลยนะครับ ก็คือเป็นเนื้อหมอนสะโพกแล้วก็เป็นเนื้อ สะโพกนอกนั่นเองครับ แล้วแต่ความต้องการการใช้งานได้เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแบ่งให้ดูในตอนต่อไปด้วยครับผม